ไม่แห้วแล้วครับผม
เดือดร้อนแล้วมึงเสกมึงอะ
ดูแผลสวยไหมหวานเจี๊ยบอีกแล้ว อยากได้ช่างไหน สั่ง ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วครับทีมงานสายคลองพาเพลิน วันนี้เราบุกมาท่าข้ามนะครับผม มากัน3คน น่าจะมาถูกวันจริงๆครับ ลมแรงมาก ก็มาเที่ยวครับผมไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เดี๋ยวจะแวะร้าน ลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับ จะซื้ออุปกรณ์ยิงปลาด้วยก็ ไปติดตามรับชมกันครับผมวันนี้เรา จะเจอ ปลาหรือเปล่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสมาไกลหน่อย ก็สนุกสนานกันไปครับผม ไปติดตามรับชมครับ เป็นไงครับน้องเสก
ลมแรงเหลือเกิน
<laughs> พาน้องเสกมาดูคลื่นนะครับผม มาเที่ยวสนุกครับ มาถูกวันแล้วด้วยนะ มาถูกวันไง ดี เอ้ยมีรอยคนขึ้นด้วย เฮ้ยมีปลาพี่ยศมีปลามีปลา มีปลามีปลา โอ้บานเลยพี่ยศยิงแล้วครับผม มีไหม อยู่ไม่ได้แล้วครับหาต้นไม้ขึ้นแล้วครับ เป็นฝูงเลยนะ ยศโดนแล้วครับผมสายสวยด้วย อยู่บนต้นไม้ครับ โชว์ปลาหน่อยพี่ยศ โอ้โหสุดจัด ก็เราขึ้นมาเฝ้าตรงนี้นะครับ พี่ยศได้ไปแล้วพี่ยศยิงหลายทีแล้วครับ ปลาไซส์สวยครับผม มาแถวท่าข้ามครับวันนี้ บุกไกลหน่อยมาเที่ยวด้วยครับ มา แวะร้านผู้ใหญ่สมใจครับผม วันนี้ก็ คู่กายลำรักนะครับปืนช่างต้นสะพานแดงอีกลำ ออกงานครับ ไปติดตามรับชมครับผมวันนี้จะหมานหรือเปล่า เจอปลาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ยิงเลยลมแรงมาก โอเคครับผม โดนอีกแล้วครับจันยศโอ้โหหมานจริงๆ สุดจัดครับ ลมแรงมากครับผม สายสวยไหมพี่ยศ ปลาฝูงใช่ไหม
นอนครับว่าไงครับ โอ้โหไงครับ
ไม่แห้วแล้วครับผม
เออ เดือดร้อนแล้วมึงเสกมึงอะ
ดูแผลสวยไหมหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
ว่าไงเสก <laughs> มึงอะไรเนี่ยพกจอบมาวะเนี่ย เอาจอบมาเหรอ
วันนี้เอาจอบมาครับน้องเสก
จอบมาป่ะ
ก็ ถึงที่หมาย ลมแรงครับ
ลมพัดตึง
ก็เลย จะไปเที่ยวร้าน ลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับผม ก็ไปซื้ออุปกรณ์ซื้อยาง แล้วก็สาย ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอที่ร้านลุงผู้ใหญ่เลยครับผม ครับ ก็วันนี้เรามา ร้านลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับศูนย์บริการอุปกรณ์ยิงปลาทุกชนิดนะครับผม คราวเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในร้านครับ นี่จะมีปืน ยิงจุกน้ำปลานะครับผม น้องเสกสนใจกระบอกไหนครับ
สนใจบอกนี่ครับ นำเสนอ นี่
ปืนจุกน้ำปลานะนี่ผลงานปืนยิงปลาช่างเจี๊ยบนะครับ
ตัววะ ดูลายเสือนะ
โหลายสุดจัดเลย
ตลาดบอกไว้
หวานเจี๊ยบเลยครับ โอเค งานนี้จะพ่นเป็นสี 2K นะครับ
ตาดำพูดถึง มันพ่นสี คือดำด้าน คือจะดำด้านเป็นที่
งานปืนศูนย์นะครับผม
ไม่มียาง ครับผมขอบคุณครับ
ปืนยิงปลาเยอะมากครับอันนี้ปืนช่างเอกลพบุรีครับผม อันนี้ระบบไกลนะครับผมมีทุกอย่างครับล็อกล่างล็อกบน เจ๊ปืนศูนย์เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
8,500
ปืนศูนย์เริ่มต้นที่ราคา 8,500 นะครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศครับ ก็มียางครับผม ยางนอก ปืนเล็งรางก็มีครับผม โหงานสวยครับ บอกท่านที่สอบถามไกลระฆังครับร้านนี้ก็มีขายครับไหนพี่ยศโชว์ไกระฆังดิ
พรีเซนเตอร์ตลอด
นี่ครับ
หูแตกอ่ะ
ไก่ระฆังราคาที่เท่าไหร่ครับเจ๊950 บาทนะครับไก่ระฆังครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศ นี่พี่ออฟกำลัง แพ็คของส่งลูกค้าครับ
งานของช่างน้อยสารยาครับวันนี้
ช่างน้อยช่างน้อย
ครับ
ช่างน้อยนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่ออฟ
5,500 บาทครับผม
5,500 บาทนะครับ
ครับ
ใส่ลูกได้ขนาดกี่มิลบ้างครับ
ตัวนี้เป็นรางบอลแท็กนะครับจะเป็นลูกขนาด 4.5 มิลครับผม
4.5 มิลรางบอลแท็ก ปีก roller นะครับผม
ใช่ครับ
ลื่นๆเลย บรรยากาศภายในร้านครับร่มเย็นครับผมใคร อยากจะเข้ามารับ อุปกรณ์ได้เลยครับผม มีทั้งยางที่ผูกพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับ อย่างนี้คู่เท่าไหร่ครับพี่ออฟ
120 บาทครับ8 มัดแล้ว
120 บาทมัดแล้วนะครับผม นี่ก็ เอ็นครับ ตาเรือใบ ลูกดอกครับมีทุกช่างครับผมอยากได้ช่างไหน สั่งได้เลยครับผม
ของพี่ปอก็มีนะพี่ปอ
ปอปลาวิบวับก็มีครับ เข้าไปที่เพจลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับ เดี๋ยวเจ๊คนสวยจะ คุยด้วยครับ ดูลายครับผม ปีกก็มีครับผม
ผมก็จะลงอย่างนี้
ปีกโรเลอร์
นี่ของพี่เจี๊ยบ บ่ายน่าจะไปนะ มีคนจะมาเอาอยู่ 9,500 นี่ของพี่เจี๊ยบ
นี่ช่างเจี๊ยบนะครับ
นี่มาใส่เกล็ดเพชรด้วยนะ
วิบวับอ่ะ
แกทำความรู้แล้วแกพัฒนาไป
ใช่ ต้องอัปเดตตัวเอง
โอ้ช่างเอก ช่างเอก
เอกลพบุรี
ครับผม ราคาเท่าไหร่ครับช่างเอก
ช่างเอกลพบุรีจะอยู่ที่ 6,300 บาทครับผม
6,300
ครับ ไทย FC ช่างเอกลพบุรี
เป็นไม้มงคลนะ
ตัวช่างเอกลพบุรีจะเป็นไม้สักทองครับ
ไม้มงคลไม้สักทองนะครับ บอกมีทุกอย่างจริงๆครับผม ทุกช่าง อันนี้ของช่างยุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับงานช่างยุ่น
นี่งานช่างยุ่นนะครับผม
นี่อะไรลูกกระสุนเหรอ นี่ มีลูกกระสุนดินเลย
โอ้โห
ไม่อย่างจริงอีก โอ้เดี๋ยวปั้นเรียงเลยว่ะ อะไร ประจำวัน
นี่ อันนี้น่าจะช่างตามแน่เลยใช่ไหมพี่ ดูโก่งไกลน่าจะใช่
ของช่างตามครับช่างตามคลองโยง
ใช่ไหม โก่งไกลใช่เลย บอกแต่ละช่างเขาจะมีเอกลักษณ์ทุกช่างนะครับ
ช่างตาม ครับ ใช่แล้วก็นี่เป็นของช่างเต้ยนะครับผม
ช่างเต้ย
ช่างเต้ยแห่งนครปฐมนะครับ เป็นทรงใหม่ครับไอคอมนะครับผม
ทรงใหม่ไอคอมล่าสุดนะครับ
นี่ตัวเศษที่ซื้อได้ไหมเจ๊ อะไรนะคะ ตัวเศษที่มันลิงของเนี่ย
วันนี้เราจะมา ซื้อยางครับผม
ใครได้สั่ง14.5มาวะ อาเหรอ
พี่อาร์มา 14.5 อันนี้ปืนยิงใต้น้ำนะครับผม อันนี้งานช่างอะไรครับพี่อ๊อฟ
ถ้างานดำน้ำเนี่ยเราจะรวมช่างเลยนะครับส่วนใหญ่ครับ
อ๋อ อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่พี่
รวมช่างเลยครับ ราคาเริ่มต้นราคาพร้อมส่งเลยนะครับจะอยู่ที่ 1,900 บาทครับ
1,900 บาท
ครับเราจะขายตามขนาดนะครับความยาว
ครับ
ของแต่ละทรงครับเริ่มต้นที่60 เซนนะครับผม
อืม
60 เซน จัดส่งก็ฟรีมีปลายทางนะครับ
ครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผม
ครับผม
บอกทักไปที่ เพจลุงผู้ใหญ่สมใจได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ
มีทุกอย่างให้เลือก
งานส่วนงานแบบว่า หน้าไม้นะครับ ก็จะมีหลายช่าง
ครับ
นะมีหลายช่าง มีทั้งงานสะพานงานคลองนะครับผม
อ๋อมีขายยันรางเปล่าครับผมนี่
ครับงาน รางเปล่าก็มีให้
รางเปล่าก็มีครับ วันนี้เราก็ได้ยางเหลืองครับผม แล้วก็ไดนีมา1ม้วนครับ โอเค อันนี้14
14ธรรมดา
14เต็มใช่ไหม
14เต็ม
วัดด้วยกันอ่ะ
ไหนพี่ออฟยืมวันนี้หน่อย
จ้าเหลืออีกตัวนึง
สี่เป๊ะ
14เป๊ะป่ะ
เออ
เออต้องตัวนี้แหละ
ไม่เหมือนกันนะพี่
นี่ครับ
ต้องใส่ปืนดิ บ้าว่ะ
<laughs> ปีกเอาใส่แล้วให้นกบินไม่เสก
มาแบบเสื้อไง
ลูกดอกครับผม ปีก มีทุกขนาดครับ มันจะปีกเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมอย่างหนา โรลเลอร์
อะไรมันอะไรข้างใน
มันเป็นใบสูบถ้ามันแห้งเนี่ย
อ๋อ
ถ้ามันแห้งมันจะไม่แรง
อ๋อ โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยดังว่ะ
เฮ้ย จันยศ
ไอ้แดกมึงมาจับตามนี้มึงนี่ นี่มึงทำอย่างนี้ไม่โดนหรอกมาเอาตามบนหัวมึงก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยสุดจัดว่ะ
ตอนไหนล่ะ
แรงจัดเลย
อันนี้เท่าไหร่นะ
ถ้าถือปืน
600 บาทครับ
เองนี่เขาไม่ยิงหรอกร้าน
เฮ้ย
แล้วถุงอันเท่าไหร่อ่ะต้องดึงก่อนเปล่า
ดึง
ดึงดิ
ดึงก่อนแล้วค่อยใส่เหรอ
ไม่ใส่ได้เลยแล้วก็ดึง
ใส่ได้เลย เอาครับ
ระวัง เราวิ่งตีกลับ
ตรงนี้เลยเนี่ย
ได้
อ่า
โอ้
โอ้โห
โห อะไรเนี่ย
ไม่ได้โดนเลย
โดนได้
<laughs> กินสูงว่ะต้องตั้งสูงหน่อย
ลูกหายอ่ะ
นี่
ไหนนี่หัวเดี๋ยวยิงให้ดู
เดี๋ยวก่อนเอาให้โดนก่อน อยากเล่นนะ
<laughs> อยากเล่นเนี่ย
อันนี้รู้แล้วมันกินสูงเมื่อกี้
แต่นี่โดนต่ำ
โอ้โห
โหดีว่ะเอามา
เขายิงมือเดียวพี่ยศมันถึงโดน
ลองดูตัวใหญ่
เราไม่เซียนอ่ะ
ตัวใหญ่จะแรงกว่านี้หน่อย
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวดึงให้ เอามือนี่มือเดียว
นี่เขาอย่างนี้เขายิงจุกน้ำปลาเขายิงอย่างนี้ แน่โดนด้วยเป็นไง
เฮ้ย
โธ่จันยศจัด
หมูอ่ะสุดจัดเลย เด็กมึงถ่ายดิ
เก่งว่ะพอมันแขวนแล้วมันแห้งไง พอมันแห้งเนี่ยมันก็จะไม่แรงเราก็ต้องทำให้มัน
ถุงไอ้ลูกมันถุงเท่าไหร่
ลูกเนี้ยพี่ผมจะแถมนะถ้าเกิดซื้อเนี่ยแถมนี่ ถ้าซื้อไปพร้อมปืนอ่ะ100 เดียวนะครับ
โอ้โห
นะ
ยิงลืมอ่ะ
ถ้าซื้อไป100 เดียวประมาณครึ่งโลครับครึ่งโล อันนี้ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ
นี่ใหญ่กว่าเดี๋ยวให้พี่อ๊อฟยิงโชว์ครับ
โอ้โห ดังลั่น
สุดจัดอ่ะ
เชี่ยดัง
เดี๋ยวรออีกลูกนึง อันนี้น้ำมัน เจาะออก
ขายปืนศูนย์กันแล้วตอนนี้
แรงเมื่อกี้
โอ้โหเป็นไง จริงอ่ะ
ไม่ได้เลยจานยศนะ
มาร้านลุงผู้ใหญ่ต้องมาเจอจุดของปลา
แดงอ่ะ โอ้โห
ซ้ายว่ะ
ลูกล่อนลูกล่อน
รออีกลูกด้วย เออที่พวกมันดังอะ
ทำไมจะโดนจานยศ
มันแรงแรงเหมือนนี่เลยว่ะ
ถีบวะ
อืม
พอแล้ว ไม่โดนเลยจานยศอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้600 700 บาท
เนี่ยหน้าไปซื้อให้ลูกพี่ยศเล่นน่ะ
ลูกผู้ยศผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ใช่ดิแต่มันจะไปเล่นในตุ๊กตาสิ
เฮ้ย
โอเคครับก็ขอบคุณพี่ออฟครับผม
ครับ
แล้วก็ขอบคุณเจ๊คิดด้วยครับ วันนี้มาร้านลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับผม
ยางดีๆเชิญที่นี่ปืนดีๆ มีเยอะ ของจริงอ่ะของจริง ของจริงที่เนี่ยของจริง
โอเคครับ